สองสำหรับตัว
ไข่
ฮึบอืมหวานไม่ต่าง หวานไม่ต่าง
รสชาติไม่
ไอ้สัตว์
สวัสดีครับผมกลับมาเจอแล้วครับ ota-life-log เวอร์ชั่นครัวฝืดกระเดือก อี พี สองของเรานะครับ อี พี นี้ บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับผม อี พี นี้เราทำสองเมนูเลยทีเดียวก็เป็นต้มยำกับไข่เจียวแต่ว่าต้มยำจะไม่ได้เป็นต้มยำธรรมดาก็จะเป็นต้มยำไข่เยี่ยวม้าใส่ เอ่อ ข้าวเหนียว
น้ำกะทิทุเรียน
ไม่ใช่ข้าวเหนียว เออน้ำกะทิทุเรียน ก็คิดว่าน่าจะใช้แทนกันได้นะเพราะว่าต้มยำมันมีกะทิมีอะไรเงี้ยน่าจะแทนนมข้นได้อยู่ แล้วก็เมนูสองเนี่ยจะเป็นไข่เจียวใส่ทุเรียนน้ำกะทิอีกเหมือนกันนะครับก็ แล้วแถมไข่เยี่ยวม้าไปด้วยดีกว่าเออไหนๆก็ไหนๆละ ไปเดี๋ยวลองทำกันเลยดีกว่าว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม Let's go ระหว่างที่รอน้ำเดือดเนี่ยเราก็มีอะไรก็โยนๆลงไปเลยนะฮะต้มยำนี่ไม่ยาก ใส่เข้าไป
ไม่ทงไม่ทุบอะไรเลยเหรอพี่
ไม่ต้อง หั่นนิดนึงดีกว่า <laughs> เออเนี่ยแหละ เม็ดมดมันจะได้แบบว่ารอยร่องกระจองกระจาย นะครับผมนี่จังหวะนี้แป๊บ ไม่ยากนะครับมีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปเดี๋ยวดีเอง
ไม่เดือดเลย
ผ่าไว้ก่อนเลยแต่ไม่ต้องรีบใส่ เพราะมันกินดิบได้ไม่ใช่เหรอไอเนี่ย
แหมแหมแหมความรู้เยอะมึงอ่ะ
เออ
แหมให้กินก็ไม่กินหรอก ทุเรียนกะทิซื้อ ร้านเพื่อนผมมานะใครอุดหนุนก็ได้
ดูตากล้องหนึ่งมาครับ
ครับผมกล้องหนึ่งชื่อร้านอะไร
ร้านนำข้าวเหนียวมะม่วงครับ
อะไรนะ
นำข้าวเหนียวมะม่วงครับผม
น้ำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับผม
ครับ
ส่งไหมครับมีส่งไหมครับ
มีทุกแอปพลิเคชันที่มีส่งอาหารเลยครับ
อืม สั่งได้ในทุกแอปเลยว่างั้นเถอะ
ใช่แล้ว
Very good ยังไม่เดือดเนาะระหว่างรอเรามาตีไข่ก่อนดีกว่า มือเลอะแล้วเนี่ย อืม อย่าไปซีเรียสมากๆครับผม ของพวกนี้เราก็นะใช้ไปสักสองฟองไปกำลังสวย นะครับ
ไข่เจียว
เทคนิคการตีเนี่ยคือเราต้องอัดอากาศเข้าไป แล้วไข่มันจะฟูนุ่มละมุนละไมละมุนละม่อม
ไข่เจียวนี่ใส่อะไรบ้างครับ
ไข่เจียวเนี่ยเราจะใส่เนี่ยเลย ทุเรียนกะทิและไข่เยี่ยวม้า โอเคไข่ได้ อ่ะดีเดือดพอดี
ใส่นี่ หน่อย
Very good ฮะอ๋อลืมลืมลืมปรุงกันนิดนึง นะครับเพิ่ม รสชาติกันหน่อย สีสี รออีกนิดนึงเราจะใส่ลงไปแต่ตอนนี้เราใส่ลงไปตีกับไข่ก่อนก็ได้ หาแบบเนื้อเนื้อนุ่มๆหน่อย นะครับผม เนื้อเนื้ออยู่ไหนเนื้อจ๋าเนื้อ อ่านี่เลยนะอุ้ยเหี้ย
เชฟเบา
อืม
เชฟ
หืม
เบา
ทำไมจ๊ะ
เบามือหน่อยจ้ะเชฟ โอ้ยเบามือนะเชฟอ่ะ
เฮ้ยผมว่าได้
เออ
ยังไงก็ได้เนี่ย มันเมนูง่ายๆไข่เจียวใส่อะไรก็ได้มา ผมว่าเหมาะกับคนไม่กินทุเรียนด้วยอันเนี้ย
เชฟน้ำน้อย
น้อยๆนะเชฟนะ
เฮ้ย
เนื้อ
น้อยใส่ทำไม
เนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อหน่อย
เชฟหวานไป
เชื่อมือเชฟดิ สามช้อนอะผมว่ากำลังสวย
นี่เชฟ
เป็นไร
รีบพลิกเลยเฮีย
ประมาณเนี้ยแจ่มๆเลย สีสวยนะดูดีเลย เติมหน่อยดีกว่า
ยังเลยเชฟ ยังไม่หยุดอีกเหรอเชฟ
เฮ้ยดูดีดูดี จังหวะนี้แม่งได้บอกเลย เนี่ย
ปรุงรสนะครับเชฟ
มันทุเรียนตรงไหนใช่ไหม
เชฟชิมชิมเชฟชิมก่อนไหม
นู่นน้ำปลาอยู่นู่น
ปลาอยู่ไหนวะ
นู่นน้ำปลา
เอาช้อนเอาช้อนให้เชฟหน่อย
มะนาวอ่ะเชฟ
เอาช้อนเอาช้อนให้เชฟชิมก่อน
ต้มยำมันไม่ใส่มะนาวเลยเชฟ
เดี๋ยวปรุงไม่ถูก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สามกระเฉาะกำลังสวย
มะนาวมะนาวหั่นมะนาวดิ
ชิมชิมก่อนไหมเชฟ
มืออาชีพเขาไม่นั่งนั่งชิมกันเยอะหรอ
มะนาวเขาไม่ใส่หลังปิดไฟเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโหนี่แหละ
เชื่อมือเชฟดิวะ
เออจ้ะ
ไว้ใจเชฟ
จ้ะ
ดูมีดก็รู้แล้ว
กูกลัวมีดมึงเนี่ยแหละจ้ะ
นี่ ยังไงก็แจ่มช้อนมา เฮ้ยดูดีอ่ะ ดูดิ กลิ่นคล้ายๆต้มข่าไก่ว่ะ
อืม
เออเออเออ
นี่เชฟทำต้มยำหรือต้มข่าไก่
กลิ่นคล้ายๆต้มข่าไก่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอต้องดองกัน
ใส่อะไรเพิ่มไหมเชฟ เชฟเพิ่มอะไรไหมครับ กองสั่นเลย ถึงจะกล้องสั่นเลย
เชฟอาจจะใส่น้อยไปนิดนึง
กูว่าน่าจะต้องใส่สักลูกครึ่งอะเชฟเชื่อกูดิ
หวานนะดิหวานนะ
ไอ้ใส่ก็ใส่ไม่หยุดเลยอะโอ้โห
ไม่คิดว่าจะหวานขนาดนี้ เฮ้ยได้กลิ่นดีทุกอย่างดูดีหมด
ยกเว้นอะไรเชฟ
ดูเป็นความหวานมันหวานไปหน่อย นะเฮ้ยแต่ได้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 
เอ้ยแต่กลิ่นต้มยังเออ
เชฟต้มข่าไก่เชฟ
จริง
เชฟประเมินแล้วผ่านผ่านนะเนี่ย
เออนั่นแหละอีกนิดนึงนั่นแหละ
นี่ โอเค very good ขออีกหน่อยวะ อันนี้คือเรื่องของเรื่องเชฟซื้อมะนาวมาเยอะไงก็เลยแบบ
อืมใช้คุ้ม
ใช้คุ้มใส่หมดก่อนเพิ่มวิตามินซีในยุคสมัยที่โควิดมันเยอะอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราต้องแบบว่า
ให้ร่างกายแข็งแรง
เติมวิตามินซีเข้าร่างกายเยอะ
กินมะนาวใส่โซดาลดโควิดอย่างเงี้ยเชฟ
ๆอืมช่วยได้ สวดมนต์ยังช่วยได้เลยอะไรก็ช่วยได้นั่นน่ะ
พอแล้วมั้งเชฟชิมอีกทีก่อนไหม
อืมรอทีเดียวดีกว่า
เชฟ
เชฟมั่นใจละ อ่ะชามมาโอ้ยจังหวะเนี้ยสุดยอดแล้ว อืม ยืมช้อนหน่อยนะจ๊ะ เฮ้ยดูดี
โอ้โหโคตรดุเลยไอ้สัส
ดูดีดูดี เฮ้ย
เชฟไปชิมแล้วเหรอ
ไม่ต้อง
ขาไก่ชัดๆเลยอ่ะกิน
เชฟมืออาชีพนี่เขาอะไรกันมากมายเนี่ยคุณไม่เข้าใจอีกอะ
เนื้อทุเรียนด้วยนะสั่งเนื้อทุเรียนออกมาด้วยนะ
ไม่เจอเลยดิไม่รู้ไปไหนหมดอะเดี๋ยว
มันยุ่ยไปหมดแล้วเปล่า
รถพยาบาล
ละลายหมดแล้วบ้างเนี่ย
เรียกเรียกรถพยาบาลยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ๋วนะกลิ่นเกินนี่แบบหืม
ขาไก่ป่ะเชฟเว้ย
ขาไก่
กะทิแม่งนำขึ้นมาเลย
เฮ้ยแต่ได้ได้ได้เชฟประเมินแล้วผ่านว่ะอันเนี้ย
ยกเทไปเลยเชฟ
ไม่เอามันเยอะเกิน นี่อ่ะเสร็จไปหนึ่งเมนู นะครับเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
ดี ดีไฟด้วยเลยเชฟ
มาไม่ต้องหลีแล้วโอ้โห
เชียเชฟกูไม่น่า
นี่ต่อเนื่องทันที อย่าไปหยุดยั้ง โอเค เสียงดี การลงไข่เจียวที่ดีอะคือเราต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะ เผาไปเลยอย่าไปกลัวมันเล่นกับไฟมันเข้าไป นะ
ร้อนร้อนเชฟ
นี่ไง นี่กลึงกลึงมาหน่อยก่อนอ่า โอเค วันนี้ทุเรียนเป็นชิ้นเลยอะ สวยๆเลยอะโหดูดิ
ส่งส่งส่งกล้องนี้หน่อย
โหดูดิ เป็นชิ้นสวยๆอร่อย มา
โอ้
ได้กว่า เดี๋ยวหยดก่อนอ่าเสียงเนี้ยใช้ได้ เป็นไง โอ้โห ดูการเทก็รู้ว่าอร่อยบอกเลย เดี๋ยวจังหวะนี้เชฟขอเตรียมพื้นที่สำหรับไข่เจียวนิดนึง นะครับ
เอ้ยแต่กลิ่นก็ไข่เจียวอยู่นะ
อืม
สกัดเชฟเดี๋ยวก็ไหม้
อืม ไว้ใจเชฟดิเดี๋ยวเชฟหลีให้ใจเย็น นี่เชฟมีวิธีของเชฟอยู่
เกือบไม่ทันแล้วเชฟ
เชฟวางแผนไปแล้วอย่าตกใจดิ
อืมกิน กินน้ำตาลไหมมาแล้ว
อย่าตกใจอย่าตกใจเพราะตอนนี้เชฟเริ่มลกแล้ว เชฟรู้สึกถึงความแบบติดกระทะสุดๆเลยตอนนี้ <laughs> อย่าตกใจอย่าพาเชฟโลกเลย อืมนะ เราแบบระดับมืออาชีพแล้วเตรียมการอย่างมืออาชีพ อืม ถามว่าแตงกวาซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะ เราแค่แบบว่าอยากได้ความ อภิรมย์ในการวางอับขาด
แม่ค้าสวยก็บอก
อ่า โอเค น่าจะเกือบกลับได้แล้ว
มันช้อนโตกันเลยเชฟ
เดี๋ยวมันเทิงแล้วนะ ยุ่ยเลยปะ ทำไงวะ
โอ้โหเชฟ เจียวไข่เป็นไหมเนี่ยเชฟ
เชฟเจียวเป็นแต่ว่าเชฟไม่เคยใส่ทุเรียนลงไป เชฟ ไอ้ยาเชฟเจียวเป็น
มันย้วยเนาะ
เออแต่มันย้วยว่ะเฮ้ยทำไงดีวะ
แซะตูดกันดิ
เฮ้ย
ต้องแซะตูดให้ไข่ให้ไข่ใหม่มันลงไปอะเชฟ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช้อะไรงัดอะเออ ให้ไข่ใหม่มันลงไปแทนไข่เก่าอะเชฟ
โอเค โอเคโอเคโอเคเราค่อยๆตั้งสติดีๆนะครับ
แซะให้รอบดิโถเชฟ
โอ้มันรอบแล้วเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าครึ่งแล้วกลับด้านดีกว่าเดี๋ยวมันจะเละกันไปใหญ่ นะ เชฟประเมินแล้วต้องผ่า เพราะเชฟทำเขย่านี่ไม่เป็น โอ้โห
นี่ที่แม่งเหลวขนาดนี้เพราะกะทิล้วนๆเลยเนี่ย
โอ้โห
จับทีละแผ่นก็ได้เชฟทั้งนั้น
โอ้โหไอ้เหี้ย
ใครกินไข่เจียวนะ กูใช่ไหม ที่เบาหวานมาพร้อมกับมะเร็งเลยเนี่ย
สีสวยเลยเชฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟขออนุญาตหลีไฟหน่อยก่อนเชฟเริ่มเหมือแดกละ
เชฟมันก็
ซอยหลังจากที่เราจัดใส่จานกันแบบสวยๆนะครับ น่ากินนะน่ากินนะ ดูดีมากอ่ะ
ตอนหนึ่งตอน
ผมขอเริ่มที่ ต้มยำก่อนแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้แบบว่าเราชิงชิมไปแล้วหนึ่งช้อน
เฮ้ย
นะครับผมเดี๋ยวขอคลุกให้มันแบบว่า
ช่วงนี้ สองช้อนไอ้สัส
สวยๆหน่อย
โควิดระบาด
อืมเอาเนื้อก่อนไหมหรือเอาน้ำด้วย เอาพร้อมกันเลยดีกว่า
น้ำก่อนน้ำก่อน
เอาน้ำก่อนก็ได้เอาน้ำก่อน
อ่า
เอาที่มึงสบายใจ
ทุเรียนไปไหนเนาะ
เออเอาเนื้อเนื้อมาด้วย ขาไก่
เดี๋ยวขออีกที ไม่ค่อยมั่นใจขอเนื้อด้วยเลย ได้
เฮ้ย
ดี ต้มข่าไก่เลย
เอา
<laughs> ไม่ได้เหมือนต้มยำสักนิดเลย
เออ
แต่แม่งออกแนวแบบว่า
บางบางมานี่ก่อนเร็ว เร็วบาง
เฮ้ยต้มข่าไก่
เฮ้ยผมจะกินทุเรียน
ไปเร็ว
ต้มข่าไก่เลยไม่มีกลิ่นทุเรียนสักนิดเดียวจริงๆอร่อยอร่อยหยุด
เออนี่
ผ่าน ผ่าน อันนี้มาต่อที่เมนู ไข่เนี่ย ผมก็มองว่ารอดนะจริงๆ
วาซาบิอยู่ไหนวะ
ค่อนข้างมั่นใจว่ารอดคำโตๆไปเลย
มีคิ้วกระตุกไอ้เหี้ย
เชฟจะออกเหรอเชฟ เชฟเกือบออฟแล้วเหรอ ออฟก็ออฟไปเลยเชฟ
โอ้ยน้ำตาไหล
ว้า
ว่าวนี่คืออะไรเชฟอร่อย
มัน กำกำกึ่งกึ่ง คือถ้าแบบว่า
ไม่แน่ใจอีกทีคำ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> มัน
เจียวไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวทุเรียน
ไข่เจียวไข่เยี่ยวม้า
ไข่เจียวไข่เยี่ยวม้า
ไข่เจียวทุเรียนหรืออะไร
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
ใช่งั้นยังโอเคยังกินได้
เอาก็ลองดิไปลองดิลองให้ดูหน่อย
ลองดิ แขกรับเชิญหน่อย
เลย
ลองไหม
ดีบังโหเออช่วยน้อง
เอาอะไรมาใส่
ช่วยน้องช่วยนุ่งหน่อย
ไข่เจียว
ไหนกูดมก่อน
อ้าวดม
พิสูจน์กินก่อนไหนดมก่อน
ดมดม
กินได้
กบปะเนี่ย
ไม่ใช่กบ
มีกบจบไปแล้ว
กบหมดแล้ว
ทุเรียนปะเนี่ย
ไม่ใช่ทุเรียนใส่นี่
ทุเรียนไหมครับหวาน เฟื่อกระเดือกไอ้เหี้ย โคตรเฟื่อกระเดือกอะ ไอ้สัตว์
หลอกคนไม่แดกทุเรียน ใจร้ายจริงๆเลย เฮ้ย อันเนี้ยแม่งหวานมากอ่ะ
มันคือครัวเฟื่อกระเดือก
คือมันเป็นไข่เจียวที่หวานมากอ่ะแต่ถามว่าคนชอบหวานกินได้ไหมผมว่าแม่งเอาได้นะแต่อันเนี้ย
แม่งเหมือนต้มข่าไก่เลย เออไม่เหมือนเลยนะเนี่ย
คือดีเลย
สัตว์
อันเนี้ยดีเลยไม่มีกลิ่นทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์ลองดู
แม่งเหมือนต้มข่าไก่เลย
ลองดูอันนี้นี่นี่อันเนี้ยมีทุเรียนด้วย
ไม่มีกลิ่นทุเรียนนะ
ไม่กิน ไม่เอา
เนี่ย
เนี่ยเอาไป
ผ่าน อันเนี้ยผ่าน จริงๆมาเข้ามาชิมกัน
ไม่เอา
เร็ว
ไม่เอาไม่มีใครเอาเลย
ไม่ไม่
มามามา
ไม่เอาเนี่ย
เอาเจ้าของ
มามามา
เอาเอาเอา
บ้านเอาหน่อย
อ่าชาวบ้านเอาหน่อยพี่
มามาเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
ต้มข่าไก่อะเนี่ย
พี่กินไข่ปะ
ไม่กินไข่
อ๋อชิมแต่น้ำ
เอาทุเรียนเอาทุเรียนให้กูอ่ะ
ต้มข่าไก่เลย
ทุเรียนเหรอวะอยู่ไหนวะเดี๋ยว หาทุเรียนก่อนนะ เชียทุเรียน
ไม่มีก็ไม่ต้องหา
อ่าชิมน้ำชิมน้ำ
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเนี่ยสรรหา
เฮ้ยผ่านผ่านผ่านคนไม่กินทุเรียนก็กินได้ พี่กล้วยลอง
ไม่
มา
ไม่
ไม่มีกลิ่นเลย
กูไม่เชื่อ
หวานจ๋าเลย
เชฟเอาตีนเกาะโต๊ะเหรอเชฟโอ้โห
เล่นควยเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่กินได้กินได้อร่อย
เออมันกินได้แต่มันหวานจ๋า
อร่อยอร่อยไม่ขนาดนั้น
ถ้ามึงเพิ่มพริกเยอะอ่ะมันถึงจะกินได้มันไม่มีรสชาติอื่นเลยไม่มีหวานหวานอย่างเดียว
อืม ผมว่าอันนี้ผ่านอันนี้ผ่าน
แต่ไข่ไอ้เหี้ยมาก
แต่ไข่แม่งหวานเกินลองไข่ดู
อื้อหือ
ลองไข่ลองไข่
ใช่
เดี๋ยวผมหา
ความจังไรนี่
อืม
อยู่แถวๆนี้หมดเลยใช่ไหม
อืม
ไม่ว่ามันจะตอนเกินอ่ะ
ใช่เหรอ
กลืนยาก
ใช่เหรอบัง
กลืนยากเหมือน
มันเกินง่าย
กินได้
รายการเนี่ย
มันเกินง่ายกินได้แหละมันเกินง่ายหน่อยอะ
กินได้กินได้ อืม หักตามไหม
เอาอะไรมากลืนบัง
แต่ละมันเกินแล้วมันจะแบบเฟือกกระเดือกอ่ะ
ของแท้เลยจัด
มันจะกึกอ่ะ มันจะกึกอ่ะ
กลืนไม่ลง
อันเนี้ย ขนมหวาน
มันจะเฟือกกระเดือกหน่อยตอนเกินนะ
เฮ้ยแต่อันนี้ผมให้คะแนนตัวเองเลยนะ จากเต็มสิบเนี่ย ผมว่าเจ็ดได้ ผมว่าได้เจ็ดเจ็ดเลย
ไม่เว้ยมันมีพวกพริกมีอะไรมามันก็เลยดูไม่เลี่ยนไง
เจ็ดเลย เจ็ดเลย
แต่ไข่อะ
อันนี้เต็มสิบเลย เต็มสิบเนี่ย
แต่ไข่อะเพียวอะ
ไม่ใช่หวานขึ้นหัวเลยอะ
เอาไปสักสองพอ
แต่ไข่อะเพียวอะ
มึงยังให้คะแนนอีกเหรอ
ยังไงเหรอ
แต่ถ้าระดับของความฝืดกระเดือกเนี่ยอันนี้แม่งเต็มสิบ เออแต่ถ้าระดับฝืดกระเดือกเนี้ยจะอยู่แค่ประมาณสอง
ตอนกลืนอ่ะมันจะมีกลิ่นทุเรียนอ่ะกลิ่นไอทุเรียนออกมาจากในลำคอ
ได้กลิ่นเหรอได้กลิ่นด้วยเหรอ
มีไอ้สัตว์ตอนกลืนอ่ะ
ใช่
ตอนทุเรียนร้อน
เออ
เออตอนกลืนอ่ะแบบ ตึกอ่ะ
มันมันเป็นไอ้นี่เว้ย มันเป็นขนมหวานขนมหนึ่งที่หวานแสบคออ่ะ
โอเคทุกคน
คล้ายกินสังขยา
ประมาณนี้ว่างๆก็ลองไปทำกันดูนะครับเมนูนี้ผ่านอันนี้ผ่านเลยก็เหมือนต้มข่าไก่ที่มันมีความแบบหวานๆหน่อยเหมือนอินเดียอินเดียหน่อยเออ
โอ้ย
นะแต่ได้ได้ได้นี่ได้ผ่านผ่าน
เหมือนเหมือนเหมือนต้มข่าไก่ที่ลดน้ำตาลคว่ำ
<laughs> เฮ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่พอได้พอได้นะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากจะให้เราทำเมนูแปลกๆหรือว่ามีวัตถุดิบอะไรเฟี้ยวๆก็ลองนำเสนอมาดูนะครับผมเผื่อจะลองทำกันนะครับยังไงวันนี้ประมาณนี้นะครับอีสำหรับ อี พี สองเราวันนี้ลาไปก่อนสำหรับครัวฝืดกระเดือกครับผมสวัสดีครับผม
ไปกินเบียร์ไปเลิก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 ไปกินเบียร์
ไอ้ทิ้งไอ้ตัด
นะไทย
คือเราก็พยายามอะเนาะ
เอออยากให้สตาร์ได้รับรู้ไง
เฮ้ยเผื่ออร่อยไง
เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งดับหวาน
ไอ้มึงหันมาทางนี้เลย
มันจะ drop
คือไอ้ไข่เจียวอันเดิมอะ
อืม
แล้วก็ใส่โชยุกับวาซาบิหน่อย เผื่อจะดีกว่าเดิม
มันดับหวาน
เอาแน่คนอยู่เยอะไม่ตายหรอก
มันก็จะแบบเออนั่นแหละ
คือยากกว่าเดิมอีก
อันเนี้ยอันเนี้ยมันได้ได้ลิตรวาซาบิอันเนี้ย
ขึ้นไอ้เหี้ย
ไม่แดกกันดีกว่า
โอ้ย
ใช่ไหม
โอ้โห เกินก็ยากเกินขึ้นอีก โอ้ไอ้เหี้ยแล้วไม่เค็มปี๊ดเลยโอ้ย
เค็มหวานขึ้นไอสัตว์ครบ
โอ้ โอ้
จำ
อย่าแดก ไอ้เหี้ย
สังขยาทอด
ทิ้งไปไอ้สัตว์
นั่นคือสังขยาทอดอ่ะ
ขอน้ำ ไอ้เหี้ยไป